สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้ ขออธิบายขยายความ เรื่องการบริหารจัดการเครือข่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตพูดในเชิงมโนทัศน์นิดหนึ่งวันนี้ว่าเวลาพูดถึงการบริหารจัดการแบบเครือข่ายนั้น มันต้องมีผู้จัดการครับ ผู้จัดการหรือบ้านเราอาจจะเชื่อว่าเรียกว่าผู้นำก็ได้หรือว่าแม่ข่ายก็ได้ บริหารเครือข่ายต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งผมยกตัวอย่าง ทำงานเดือน10มันจะต้องมีแม่ข่ายเพื่อบริหารลูกข่ายก็คือหน่วยงานต่างๆที่จะมาร่วมทำงาน มากำเดือน10ของชาวใต้ของชาวนครผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเช่นนั้น การทำงานบริหารจัดการเครือข่ายผู้จัดการเครือข่ายเนี่ยใครก็ได้ครับองค์กรไหนก็ได้สถาบันไหนก็ได้ที่มอบให้เป็นกองเลขา จะต้องมี คุณสมบัติหรือมี สมรรถนะสัก4เรื่อง เรื่องแรก ก็คือเรื่องของอำนาจ เห็นไหมครับอำนาจนี่เป็นเรื่องสำคัญในการร้อยรัดหรือบริหารจัดการแบบเครือข่าย อำนาจที่ว่านี้หมายถึงผู้จัดการเครือข่ายเนี่ยจะต้องมีอำนาจ หรือว่าองค์กรที่เป็นแม่ข่ายต้องมีอำนาจในขณะเดียวกันอำนาจที่ตัวเองมีเนี่ย จะต้องไม่ไปก้าวล่วงอำนาจของหน่วยงานอื่นที่เป็นสมาชิกของเครือข่าย องค์กรอื่นหน่วยงานอื่นสถาบันอื่นที่มาทำงานเดือน10เนี่ย เขาก็มีอำนาจของเขานะครับเขาก็มีระเบียบของเขาเขาก็มีชุดกฎเกณฑ์ของเขา ระเบียบของเขาที่ปฏิบัติของเขาก็ต้องมีอำนาจ เครือข่ายก็ต้องมีอำนาจการบริหารเครือข่ายอำนาจกลางๆของเครือข่ายในขณะเดียวกันลูกข่ายต่างก็มีอำนาจของเขาเราจะต้องบริหารจัดการตรงนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ และก็จะต้องไม่ให้เหลื่อมล้ำหรือเกิดมีปัญหาความขัดแย้ง ประการที่2นะครับ จะต้องไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความไว้วางใจนี่ครับท่านผู้ชมครับระหว่างองค์กรนี้หน่วยงานนี้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนั้น ผู้จัดการเครือข่ายจะต้องทำให้เกิดขึ้น ผู้จัดการเครือข่ายเองก็เช่นเดียวกันจะต้องสร้างให้ตัวเองเนี่ยมีความไว้วางใจจากองค์กรสมาชิกจากลูกข่าย เชื่อถือยอมรับนะครับการสร้างความไว้วางใจแบบนี้มันจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นให้เร็วและเกิดขึ้นได้ ในโดยระยะสั้นๆรวดเร็วฉับพลัน ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างให้ความไว้วางใจเนี่ยเกิดขึ้นระหว่าง ผู้จัดการเครือข่ายกับองค์กรสมาชิก หรือองค์กรสมาชิกที่มีอยู่ประมาณ 30-40 องค์กรมาทำงานเดือน10เนี่ยไว้วางใจซึ่งกันและกัน ต่างก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ ประการอีกประการหนึ่งประการที่3นะครับ ในการบริหารจัดการเครือข่าย ผู้จัดการเครือข่ายต้องตัดสินใจครับ การตัดสินใจเนี่ยต้องตัดสินใจโดยผู้จัดการนั่นแหละ แต่การตัดสินใจเนี่ยผู้จัดการจะต้องไปประมวลเอาเจตจำนงร่วมเอาความคิดร่วม ถ้าดีแล้วครับเป็นการตัดสินใจร่วมของสมาชิกในเครือข่าย หรือ รับมอบเอาเจตนาร่วมความคิดเห็นร่วม นะข้อสรุปร่วมความคิดความเห็นร่วมมาตัดสินใจ การตัดสินใจนี่มีอยู่ตลอดเวลานะครับทบทวนการตัดสินใจก็ได้ถ้าการตัดสินใจครั้งแรกผิดไป ก็ตัดสินใจใหม่ได้นะครับอันนี้จะต้องสำคัญ ผู้จัดการเครือข่ายต้องทำ หรือประการสุดท้ายครับเวลาการบริหารจัดการเครือข่ายนะครับ ต้องใช้ความรู้ครับความรู้เป็นเรื่องสำคัญมาก ความรู้วิทยาการเทคโนโลยี รู้อย่างเดียวไม่พอต้องส่งความรู้นี้ไปยังลูกข่ายครับต้องประชาสัมพันธ์ต้องให้ความรู้ต้องให้ข้อมูลให้สารสนเทศ แล้วผู้จัดการเครือข่ายต้องริเริ่มสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น นะเริ่มขึ้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นให้ลูกข่ายเห็นรวมไปจนถึงบริหารจัดการที่จะต้องทำให้ กิจกรรมที่เราทำคิดร่วมกันหรือว่ามีเจตนาร่วมกันที่จะทำของเครือข่ายเนี่ยบริหารให้เกิดขึ้นทำแผนงานให้เกิดขึ้นมอบหมายระดมนะครับหรือมีการประสานงานสร้างทรัพยากรสร้างเจตนารมณ์ร่วม สี่เรื่องนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นการบริหารเครือข่าย ที่ต้องทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรหลายๆองค์กร ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับถ้าทำได้แบบนี้ปัจจุบันนี้ เรื่องแบบนี้นะครับ ต้องใช้ทักษะการบริหารจัดการแบบนี้มากๆโดยเฉพาะในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรในภูมิภาคที่จะต้องทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนั่นคือการยอมรับและความเชื่อมั่นของพลเมืองที่มีต่อการบริหารจัดการครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ